เพชรทิ้งท้ายชัดเลยใครฮือฮาบอกใบ้ห้านางเอกดังอั้มเบลล่าแมทกรีนปรางใครซุ่มคบไฮโซเจ้าของงานทรงโอปป้ารู้แล้วกรี๊ดทัวร์มาลงเปิดตัวรายการใหม่ด้วยสีพิธีกรเพชรจ้าปุ้มปุ้ยพจน์และอาร์ตพศุตม์ก็ปล่อยประเด็นฮือฮาถึงนางเอกซุปตานางเอกตัวท็อปซุ่มคบเจ้าของโรงแรมทรงโอปป้ามีคนเห็นอยู่ชายหาดหนึ่งโดยพิธีกรบอกใบ้ให้ข้อมูลนางเอกว่าเป็นระดับนางเอกซุปตาตัวท็อปเบอร์ต้นๆมีความรักหลายครั้งตอนนี้กำลังซุ่มคบเจ้าของโรงแรมทรงโอปป้าโรงแรมอยู่ติดชายหาดด้านพจน์อานนท์และพิธีกรบอกชื่อนางเอกเบอร์ต้นมาห้าคนอ้ำพัชราภาเบลล่ารานีแมทภีรนีย์กรีนอัษฎาพรและปรางกัญญ์ณรัณส่วนข้อมูลของฝ่ายชายปุ้มปุ้ยบอกว่าเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันกับนางเอกเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเพื่อนกลุ่มนางเอกเคยมาจีบนางเอกคนนี้หลายรอบแล้วแต่จีบไม่ติดแต่พอตอนนี้นางเอกโสดเขาก็เข้ามาอีกแต่ครั้งนี้สำเร็จขณะที่เพชรจ้าเมาอีกว่าข้อมูลที่รู้มาหนุ่มโอปป้าคนนี้เหมือนจะรวยสู้แฟนเก่าของนางเอกไม่ได้งานนี้ใครกันแน่แต่ที่แน่ๆพจน์อานนท์ทิ้งท้ายไว้ฮือฮาว่านางเอกคนดังกล่าวอักษรพอ คลิปรายการ